ครับโอ้โหตีบอลย้อนกลับมาอาแล้วที่พี่มาเดียว ยกมาจังหวะนี้แล้วมาที่เจ้ากล้องกับตันช้างเอาแล้วครับนาวาแล้วพลิกกลับมาจังหวะนี้ที่เจ้ากล้องครับมาแล้วคัตแบ็กกลับมาแล้วเรียบร้อยโอ้ บอลทุ่มเข้ามาเจ้ากล้วยครับ ขยับมาแล้วแม่ทำท่าจะวันเล่ เอาละครับเล่นไม่ดีเป็นนาวาพลิกหลุดมาได้ใส่ซ้ายเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ขยับมาที่พิล่าครับตรงกลางครับ แล้วโดนเจ้าเบสครับแย่งฉกมาได้เอาแล้วจังหวะนี้เล่นพลาดกันเองซะแล้วส่วนทุเรียนเซบง ขยับเปลี่ยนบิดออกมาทางซ้ายซ้ายของเจ้าพัดครับแม่โยกเทิร์นมาด้านหน้าแล้วเป็นพิล่าตรงกลางแล้วก็เจ้าบอลเรียบยังอยู่ครับเวชัยเรียบร้อย ตีบอลมาทางซ้ายครับเป็นเจ้าบอลครับเห็นแล้วเปิดกลับมาโอ้โหชัยจับยาวครับ เอาละครับยังได้ใหม่จังหวะนี้ใส่เรียบร้อยครับว่า2-0เปิดกลับมาตรงนี้ครับมา เอาละครับเจ้ามวยครับได้ใส่ขวาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับว่าโอ้โห มาดูบอลของทางด้านมังเก้ แล้วเรียบร้อยเลยครับว่าเป็นเจ้าปิงครับแป๊บแย่งกับเจ้าหยองแล้วแม่เป็นเหลี่ยมบอลของเจ้าปิง <laughs> แล้วแตะมาได้แล้วครับเป็นเจ้าเชนครับมาแล้วขวาของเจ้าเชนครับโอ้ยแสกหน้าลูกนี้ครับโอ้ เกตครับรับใบเหลืองไปหนึ่งใบครับรวมเพื่อน เป็นมังกี้ไฟครับได้ทุ่มมาอยู่เสมออยู่ครับคู่นี้ทุ่มกระโดดยกมาครับแล้วพลิกมาได้เจ้าปิงใส่ขวาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นเจ้าหยองเอาไม่อยู่ครับ ใส่ขวามาลูกนี้แม่ยังดักไว้ได้ครับมังกี้ไฟ แล้วมาดูบอลของเจ้าต้นยังไงครับจังหวะนี้ครับโยกยาวๆมาแล้วมาที่เจ้าเตอร์ดวลกับเจ้าออมครับรวมเพื่อนแล้วก็ดกยกมาแล้วก็ อุ้ยแล้วเรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ครับ ล้นออกหลังไปครับตั้งเตะขึ้นมาใหม่ครับค่อยๆขยับตีบอลขึ้นมาทางด้านกูสปอร์ต แล้วทะลุมาช่องนี้ แล้วก็เรียบร้อยเลยครับมาโอ้โห มาใหม่ครับเจ้าหลังครับคุณสปอร์ต ตีบอลย้อนคืนกลับมาที่เจ้าเต้รณชัยครับใส่ซ้ายลูกนี่เอาแล้วโอ้โหมีฉลับเรียบร้อยเลยครับมา นำครับ ใส่ขวาลูกนี้อุ้ย ยังไม่ได้แล้วมาอีกทีครับ แล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้ยจังหวะนี้ แล้วก็เรียบร้อยอีกหนึ่งประตูครับ เริ่มเกมกันใหม่ครับทางด้านสภ.เขาสมิงตีขยับมาที่พี่หมี วันนี้สภ.เขาสมิงครับ มาเจอ ทีมแข่งอย่างทางด้านกูสปอร์ตแล้วครับ อุ้ยแล้วโค้งลูกนี้ก็เรียบร้อยจะได้สักหนึ่งประตูไหมแล้วมา โยกอย่างไม่มีจังหวะยิงแล้วครับ แล้วยังไงไปตองได้ไหมโอเคครับมา ดัง ทางขวาลงแล้วครับเป็นเจ้าตองไปตองครับเดี๋ยวมาดูยังไงครับ แล้วอุ้ยเฉาะมาลูกนี้ก็ ย้ำซ้ำไปอีกอ้าวแล้วมาดูบอลย้อนรากูสปอร์ตกันบ้าง มาที่เจ้าหลังแล้ว เรียบร้อยครับมา นะครับ ลูกเปิดเข้ามาของด้านบัญชา เร็วได้โขกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับว่าสอง ยอดทีมเดินสายอย่างทางด้านบัญชาสอบบัญซับแล้วครับ ใส่ขวามาเรียบร้อยเลยครับว่า เอาแล้ว เอาแล้วครับใครกดหัวใจอะไรอยู่ข้างหลัง <laughs> โยกกระดกมาแล้วได้โค้งเรียบร้อยเลยครับเลยแล้วครับว่า คือ โขกที่มาตรงนี้ครับได้ย้อนได้ส่วนขึ้นมาบ้างครับโชติกาฟาร์ม ไปมาทางซ้ายเอาแล้วครับเจ้าเต๋าใส่ซ้ายลูกนี้เรียบเลยครับโอ้ยกดซ้ายลูกนี้ผมอยู่ที่เจ้าหมา ยกกระดกมาตรงนี้เป็นเจ้ากายครับโดนบีบโดนมาแล้วเป็นเสรีจิ้มมาแล้วครับมาปาริญญาครับจิ้มมาที่เจ้ากายควบจีเปิดคัดกลับมาเอาแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ลูกนี้ครับ มาไอเกมครับ เขมรเขาฉลาด ยกกลับมาที่โฟกปริญญาเบียดมาแล้วเฉาะมาจังหวะนี้เข้ามือเจ้าเทครับรับบอลเอาไว้ได้แล้วคว้างมาตรงกลางเป็นเจ้าเนมครับพลิกมาได้กับชาวสวนเบียดแย่งกันจับเสรีเอาแล้วหลุดมาตรงนี้ใส่สายมาเรียบร้อยเลยครับว่าเอาแล้วครับ ตีบอลที่เจ้าเจีย ทุ่มมาที่เจ้าแร่ ยอมมาที่โชคอุ้ยแม่เจ้าโชคเสียสมาธิไปแล้วครับ โยกมาที่กีรติเกี่ยวบอลได้แล้วจิ้มมาลูกนี้ครับโอ้ยหายไปเลยครับ ยกมาตรงนี้แม่เจ้าบาสดักไว้ได้แล้วเป็นเจ้าไม้ ที่มาช่องนี้แล้วแปรยัดมาครับโอ้โหเจ้าแชร์ครับ เรียบร้อยเลยครับแม่ขึ้นนำ แต่คืนมาที่เจ้าจอบหันมาเฉาะ แล้วก็เรียบร้อยครับ 2 ประตู ตีมาจังหวะนี้ที่จะตื้อครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ที่เจ้าโน้ตแล้วครับ พาบอลมาริมเส้นปาดมาตรงนี้แล้วก็มาแล้วครับประตูที่3เลยจากเจ้าเบกเลยล่ะลูกนี้ยังไม่ได้ยิงครับแม่แล้วมาดูย้อนมาจังหวะนี้เจ้าเบิร์ตตีมาแล้วเป็นเจ้าอาร์ตยังไง ย้อนไหมมาที่ สุรชัยโอ้โห เอาละของหนีมาของเจ้าคิงแล้วใส่ซ้ายลูกนี้ครับเรียบร้อยเลยครับแม่